อายุเกิน 20 ก็มาฝังยาคุมฟรีได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ Kemmyreview มารีวิวพลีชีพนะคะ ซึ่งหลายคนยังเข้าใจผิดนะ คิดว่าอายุต่ำกว่า 20 จะได้ฝังยาคุมฟรี ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ ซึ่งสปสชเนี่ยเขามายืนยันแล้วว่าฝังยาคุมฟรีได้ทุกช่วงอายุไม่จำกัดสิทธิการรักษา เข็มมาใช้บริการที่โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านนะคะ หรือใครจะไปที่ศูนย์อนามัยหรือหน่วยการบริการในสปสช ก็สามารถใช้ได้เลย ซึ่งไอเรานั้นก็คิดว่ายังไม่มีใครถูกตาต้องใจนะคะ ก็เลยคิดว่าไปฝังไว้ก่อนน่าจะดีค่ะ เพราะว่ายังไม่พร้อมมีใครค่ะ และไม่พร้อมมีลูกค่ะ แค่เลี้ยงแมวทุกวันนี้ก็อิดมากพอแล้วค่ะ ของเราโรงพยาบาลจะทำการฝังทุกๆวันพุธนะคะ เตรียมบัตรประชาชนไป1ใบวัดความดันกรอกข้อมูลรายละเอียดให้เรียบร้อย โดยพี่เขาเนี่ยจะฉีดยาชาให้ก่อนนะคะ แล้วก็ประมาณ 5 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตัวเข็มเลือกฝังเป็น 3 ปีค่ะ มีให้เลือก 2 แบบคือ 3 ปีและ 5 ปี 3 ปีจะได้ฝังแค่1หลอกนะคะ หลังจากนั้นก็ไปจ่ายเงินค่ะ เอาพี่เนี่ยบอกว่าฟรีไง คือจ่ายเงินค่ายาพารา30 บาทเองค่ะคุณขาโดยค่าใช้จ่ายปกติเข็มจะต้องเสียเงิน 2,700 นะคะ แต่รัฐออกให้เนาะ แต่ถ้ากรณีที่เราเอาออกก่อนเนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินนะคะ ซึ่งเข็มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องจ่ายเงินเต็มจำนวนไหม หลังทำก็อาจจะมีอาการข้างเคียงเช่นอาเจียนเวียนหัวนะคะ แต่ของเข็มคือง่วงนอนแล้วก็หิวข้าวค่ะ ไม่เจ็บอะไรเลยแต่ตึงๆนะคะ งดยกของนะคะ แล้วก็งดมีเพศสัมพันธ์ด้วยจ้ะ ประมาณ 7 วันอาการก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลย พี่พยาบาลก็บอกว่าอาการประจำเดือนน่ะอาจจะมากระปิดกระปอยหรือไม่มาเลยหรือว่าอาจจะมาทีนะคะ แล้วก็แล้วแต่อาการของบุคคลค่ะ ใครสนใจก็ไปทำได้เลยค่ะ ก็อยากมาแชร์สาวๆเนาะว่าแบบป้องกันแบบนี้มันก็ดีแล้วก็ฟรีด้วยค่ะ